รถบอกขยะมันมาข้างหลังแบบแห้งบึ้มเหาะอยู่ดินี่
แต่ว่ามันมีรถอยู่ข้างหลังเรา
เป็นหยังหลายบ่ล่ะได้บ่
ไม่แดงค่ะแต่ถลอกหมดตัวเลยไม่อยากไปดู
ปาดตำบอกแห้ง แม่ถือไปแน่
ทุกคนค่ะตอนนี้ มาถ่ายคนเจ็บไม่ได้
อ๋อเอาถ่ายในรถเลย
ทุกคนคะตอนนี้คือ รถตู้ของบอสออกมาจากงานแล้ว แล้วทีเนี้ย มีแบบเป็นแก๊งวัยรุ่นเหมือนแข่งรถนะคะ แล้วน้องอ่ะก็ไปแบบเกิดอุบัติเหตุกับคันข้างหน้า แล้วทีนี้เราก็หลบอีกกันเหมือนเขาจะแข่งกันนะคะแล้วทีนี้ก็มาเฉี่ยวกับรถชนกับรถบอส น้องที่ชนนะคะก็สลบ แต่ว่าเขาชนรถคันข้างหน้านะคะก่อนแล้วก็มีอีกคันหนึ่งอะค่ะที่วิ่ง แซงมาอีกทางนึงแล้วก็มาเฉี่ยวรถบอสตรงฝั่งเดิมที่ชนกวางเลยค่ะ อันนี้บอสอยู่ข้างหน้าค่ะแม่แซมไม่ลงไปถ่ายนะคะเพราะว่า อาจจะ มันอาจจะเห็นผู้บาดเจ็บเนาะมันจะไม่โอเคค่ะคือตอนนี้ พวกเราออกมาจาก งานคอนเสิร์ตแล้วมีแก๊งน้องวัยรุ่นนะคะเขาขับรถแล้วเขาแบบ เขาเหมือนแข่งรถกันนะคะ แล้วทีนี้พวกเราก็ว่าระวังกำลังเพิ่งพูดอยู่ว่าให้ระวังกันนะแล้วอยู่ก็เขาก็ไปชนท้ายรถเก๋งคันข้างหน้าคันนู้นนะคะกำลังวิ่งมาพอชนท้ายรถเก๋งคันข้างหน้าใช่ไหมคะเราก็เปิดไฟขอทางปุ๊บพอเปิดไฟขอทางปุ๊บ ก็มีน้องอีกคนหนึ่งมาชนฝั่งที่แม่แซมนั่งคือฝั่งเดิมค่ะฝั่งเดิมที่เราชนกวางเลยตรงประตูเดิมนะคะ รถคันข้างหน้าชนกันเราชะลอพอเราชะลอปุ๊บก็มีอีกรถอีกคันหนึ่งมาชนข้างเราค่ะ ตำรวจมาแล้วนะคะดีอยู่พี่โจมาด้วยค่ะ พี่โจก็ได้แจ้ง เหตุทันทีค่ะ ก็น้องคนตรงนู้นนะคะตรงนู้นนะคะอาจจะไม่กล้าไปถ่ายให้เห็นชัดนะคะก็คือเขาชนรถเรานะคะแล้วเขา ก็พุ่งไปตรงนู้นเลยค่ะเนี่ยเพื่อนก็มีเลือดอยู่ค่ะเยอะอยู่แต่ก็ไม่ลงไปถ่ายนะคะ ก็สาหัสอยู่ค่ะ ก็เลยแม่แซมไม่ลงไปถ่ายคนเจ็บนะคะก็เลยหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่เอาเบอร์ประกันอยู่หน้ารถมั้ย
หาสิลูก
ไหนเนาะเบาท่านจะขาดคำ
ใช่ค่ะเป็นน้องเด็กแว้นนะคะ ทุกคนบนรถปลอดภัยค่ะแม่แซม กระเด็นนิดนึงแบบ <laughs> มาชนตรงฝั่งประตูแม่แซมอีกแล้วนะคะ
โทรวิริยะให้วิริยะมาค่ะ
เอาคือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน
อีกขั้นหนึ่งอาจจะเดย์อยู่แม่อันนั้นไอ้แค่นึงบ
อันนั้นใช่ไหม
เดตุ้มเปละเรียกบักกันน้อยๆนั่น
อันนั้นที่ชนรถเรานั้นอ่ะ
บอกว่า อันนี้ยังรู้เรื่องนะอันนั้นไม่รู้เรื่องเลย
อันนั้นน่าจะสลบ
แม่เราที่เดิมเจ้าเลยนะนี่
ก็แม่อย่างนี้เลยอ่ะตอนน้องเขาบ้านอย่างเงี้ย
เรามีกล้องวงจรอยู่ไม่อะไรหรอก
แม่สะดุดแต่ว่าไม่
แต่ใครจะมาต่ำห้องพี่น้อง
ค่ะแต่ไม่ลงไปถ่ายคนเจ็บเนาะแต่ว่าให้ทราบว่าเกิดอุบัติเหตุการณ์
อยู่ไอ้ที่อยู่ไกลนั่นแหละ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเผื่อไว้ประกัน
ได้ค่ะ
น้องน่าจะเป็นเยอะอยู่เนาะ
เหมือนเขาแข่งใช่แต่ว่าน้องที่ชนรถเราอ่ะเขาเฉี่ยวแล้ว เขากระเด็นไปตรงนู้นนะคะก็คือ
นี่ไง พี่น้อง
เนี่ยค่ะ ประตูเราแล้วเขาก็เสียหลักไปตรงเขาค่อนข้างขับเร็วอยู่ค่ะ
เปิดกล้องเลยเปิดกล้องเลย ดูรายงานหนีตำรวจแว้นกันวิ่งกันเต็มถนนเลย
เป็นอยู่ค่ะน้องที่ชนสองคันก็คือหนักอยู่ค่ะ
โดนชนรถชนรถชาวบ้านกันนะนี่ไงหนีตำรวจแม่งแย่งกันออกแม่งแย่งกันออก
เหมือนน้องเขาแข่งรถกันแล้วที่เนี้ยพอคันข้างหน้าใช่ไหมคะคันข้างหน้า น้องเขาไม่มองน้องเขาเป็นแบบ หมอบเหมือน เวลาแข่งมอเตอร์ไซค์แล้วเขาหมอบมากมากอยู่อะค่ะหมอบพอหมอบเสร็จแล้วเขาอาจจะไม่เห็นรถเก๋งคันข้างหน้าเขาก็เลยไปชนท้ายพอชนท้ายแล้วน้องเขาก็กระเด็นออกมานะคะพอน้องเขากระเด็นออกมาเสร็จแล้วก็ เราก็ชะลอรถพอเราชะลอรถปุ๊บมันก็มีรถที่เหมือนเขาก็แข่งกันมาข้างหลังค่ะเขาก็เลยมาชนเราอีกนะคะ แต่ว่าคนที่ชนรถเราอ่ะน่าจะหนักอยู่ค่ะเพราะเขากระเด็นไปตรงข้างตรงนู้นเลยค่ะ ที่รถมีรถหวอมา อุบัติเหตุอยู่แถวบึงยี่โถนะคะ เลยบึงยี่โถมานะคะ สำหรับทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ เหมือนเราขี่ออกมาแล้วทีเนี้ยมีกลุ่มของน้องเด็กแว้นนะคะเหมือนเขาแข่งรถกัน พอเขาแข่งรถกันเสร็จแล้วเขาอ่ะไปชนรถคันข้างหน้าค่ะ เพราะว่าเขามองไม่เห็น พอชนรถคันข้างหน้าเสร็จแล้ว เราก็ชะลอเพราะว่ามันมีคนเจ็บกระเด็นมาอยู่หน้ารถเรา มาแบบ มากระเด็นมาอยู่หน้ารถเราอะค่ะ เสร็จแล้วทีเนี้ย พอเราชะลอปุ๊บ ก็มีรถอีกคันหนึ่งที่เขาแข่งกันนะคะมาชนรถของบอสอีก แล้วก็กระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ฝั่งที่มีรถไฟกระพริบอยู่ ประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ แต่ตอนนี้คนในรถทุกคนปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเราชะลออยู่ค่ะ แต่แม่แซมแอบตกใจนิดนึงเพราะมันเป็นฝั่งเดียวกันกับที่เราชนกวางแล้วตรงประตูแม่แซมอีกแล้วนี่ไงทุกคนไอประตูรถบอสห้อยอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไอ้นั่นอย่าเพิ่งให้ลุกนะ
แม่สามคน คุณต้องไหนประงานคนอ่ะ
โอ้ย แต่น้องผู้บาดเจ็บเป็นหนักอยู่ค่ะ คนที่ชนรถบอสอ่ะเขามาแรงมากแล้วเขาชนรถบอสแล้วเขาเสียหลัก พุ่งไปแถวคอสะพานนะคะตรงนั้นน่ะเห็นเลือดเยอะอยู่ แต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นยังไงยังไม่ได้สติ แต่คนที่กระเด็นมากองอยู่หน้ารถเราเขาชนรถคันนู้นนะคะ แล้วเขาก็กระเด็นมากองอยู่หน้ารถเราตรงนี้เราทำให้เราได้หยุดรถและชะลอ เลยมีรถมาแบบชนท้ายเรานะคะ เราชะลออยู่